ข้อมูลดีๆครับของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรื่องศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล กับโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน จริงแล้วปัญหาต่างๆมันก็มีมากมายนะและเวลาคนที่ประสบปัญหานี้เขาก็อยากจะหา ช่องทางในการติดต่อ สื่อสาร เนี่ยกับภาครัฐว่างั้นเถอะเพื่อจะได้มาช่วยแก้ไขปัญหาของเขานะครับเดี๋ยวมาดูครับภาครัฐก็เลยมีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลขึ้นมา แล้วก็จัดตั้งเป็นศูนย์ตามตำบลต่างๆเนี่ยตอนนี้ได้ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ศูนย์ คิดเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในการครอบคลุมทุกตำบลในประเทศไทยนะถือว่าเยอะมากนะท่านผู้ชม และที่ผ่านมาการดำเนินการเนี่ยก็ช่วยเหลือ คนที่มาขอความช่วยเหลือไปแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าคน หรือ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าครัวเรือนเห็นไหมครับโอ้โห เยอะมาก เนี่ยครับพูดง่ายๆว่าผมมีปัญหาปุ๊บเนี่ยก็แจ้งไปที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลนี่แหละเขาก็จะหาช่องทางออกให้ เพราะฉะนั้นหลายคนก็อาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะ แล้วเราต้องเดือดร้อนเรื่องอะไรล่ะนะถึงจะไปขอความช่วยเหลือศูนย์ช่วยเหลือเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าการให้ความช่วยเหลือของศูนย์เนี่ยครอบคลุมห้ามิติเลยนี่ อย่างแรกคือความเป็นอยู่สารทุกข์สุขดิบเดือดร้อนนะครับน้ำไม่ไหลไฟดับข้างบ้านเสียงดังยาเสพติดเยอะนี่ คือผมไปแอบดูข้อมูลใน เฟซบุ๊ก ของเขาเนี่ยก็มีบางคนมาเนี่ยปัญหาเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรเนี่ยความเป็นอยู่ สองคือรายได้ ขาดรายได้รายได้น้อย รายได้ไม่เพียงพอจุนเจือครอบครัว อยากจะหาช่องทางในการมีรายได้เสริมอยากจะฝึกอบรมนี่ เรื่องสุขภาพ มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเรื่องของฝุ่น เรื่องของกลิ่นเรื่องของควันอะไรต่างๆนะครับเรื่องการศึกษา นะครับมีลูกนะได้รับการศึกษาที่ไม่ดีมีเงินไม่พอส่งเสียลูกไม่ได้ ก็มาขอความช่วยเหลือได้และการเข้าถึงบริการภาครัฐ ไม่ว่าจะโครงการอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะการบริการอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีปัญหาเดือดร้อน ห้าด้านนี้ห้ามิติ ก็ขอความช่วยเหลือได้ เพราะนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ภาครัฐตั้งขึ้นมานะครับจะได้เข้าไปถึงประชาชนในแต่ละตำบล แจ้งเรื่องมาเลยว่าเดือดร้อน นะครับพม.เนี่ยเขาก็จะมีนะครับศูนย์นี้เพื่อมีเจ้าหน้าที่ในการรับเรื่องและ จะได้ติดต่อประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาแก้ไข นะครับบางครั้งเนี่ย เวลาชาวบ้านเขาเดือดร้อน เขาไม่รู้ว่าเอ๊ะจะต้องเดินต่อยังไงจะต้องไปประสานหน่วยงานไหนต่างๆนี่เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวกลางในการให้ความช่วยเหลือและ เขาตั้งเป้านะฮะว่าปีนี้นะครับ จะให้ความช่วยเหลือเนี่ยหกแสนกว่าครัวเรือนโอ้โหเรียกว่าครอบคลุมทั้งประเทศเลยล่ะท่านผู้ชมครับคือพร้อม ว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ชม ช่องทาง มีปัญหา สารทุกข์สุขดิบ ปัญหาเรื่องรายได้ ปัญหาสุขภาพ นะปัญหาค่าใช้จ่ายปัญหาการศึกษาอะไรก็แล้วแต่ เข้าไม่ถึงบริการของภาครัฐ นะครับก็ขอไปได้นะฮะขอความช่วยเหลือไปได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์